จำความได้ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งใกล้กัน โอบกอดฉันด้วยสองมือใหญ่แนบใจใกล้ตา คอยประคองให้เริ่มเดิน จับมือไว้อยู่ทุกครา รู้สึกได้เลยว่ารักฉันทุกวัน
คอยปลูกฝังสั่งสอนสิ่งดีไม่เคยละเลย
รักของพ่อไม่เคยน้อยลงกว่าเมื่อวันวาน
เด็กคนนั้น ที่เกเร เอาแต่ใจ มาแสนนาน
เพิ่งมาสำนึกความรักที่ให้กัน
ตั้งแต่ตัวเล็กสองมือพ่ออุ้มเด็กน้อยพ่อทำพ่อสู้ไม่ถอย เพื่อลูกมีวันต่อไป ที่ดี
เนิ่นนานแค่ไหน ลูกคือดวงใจที่พ่อนั้นมี ขอบคุณที่ทนลูกคนนี้จะขอเป็นลูกที่ดี ตลอดไป แต่โตมาก็เห็นเรี่ยวแรงพ่อดู
อบรมบ่มเพาะเจาะจิตใจส่งเสริมสอดให้สวมใส่ศีลธรรมตั้งอกตั้งใจตั้งไว้ให้ตั้งแต่บัดนี้จากขอตั้งแต่ละตั้งตัวละตั้งตัวละตั้งตัวละตั้งมาละเปิดปละใบปละปาปละฝัน อบรมบ่มเพาะเจาะจิตเจาะใจส่งเสริมสอดให้สวมใส่ศีลธรรม
ทุกครา รู้สึกได้เลยว่ารักฉันทุกวัน
คอยปลูกฝังสั่งสอนสิ่งดีไม่เคยละเลย
รักของพ่อไม่เคยน้อยลงกว่าเมื่อวันวาน
เด็กคนนั้น ที่เกเร เอาแต่ใจ มาแสนนาน
เพิ่งมาสำนึกความรักที่ให้กัน
คุณพ่อครับ ของขวัญที่ผมทำให้สวยถูกใจพ่อไหมครับ ตอนที่ล้างเท้าให้แทนคำจากใจของผมนะครับ ผมรู้ว่าพ่อต้องเหนื่อยเพราะอยากให้ลูกอยู่สบาย ผมรู้พ่อทำงานหนักก็เพราะว่าพ่อรักลูกมากมาย ในวันที่ลูกล้มลงขอบคุณที่พ่อคอยอยู่เคียงข้าง ในวันที่แสนมืดมนขอบคุณที่พ่อเป็นแสงสว่าง พ่อเก่งเหมือนซุปเปอร์แมนแข็งแรงยิ่งกว่าเดอะฮัลค์ฉลาดเหมือนไอรอนแมนถึงแม้ตอนดุจะหน้าเหมือนยักษ์ ขอโทษที่เคยทำผิดและในบางครั้งที่ดื้อไปบ้าง ขอบคุณที่พ่อไม่โกรธและขอบคุณที่พ่อยังรัก ลูกจะก้าวผ่านไปไม่ว่าจะเหนื่อยหรือว่าจะหนักคำของพ่อจะอยู่ในใจไม่ว่ายังไงรักพ่อนะครับ